สวัสดีครับพี่น้องครับ ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อยวันที่สิบสอง สิงหาคม เออบ่แม่นสิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องครับ ตลาดแน่นคือเก่าพี่น้องครับ งัวแดงเต็มสนาม บ่แม่นแดงบ่แม่นแดงงัวเป็นแดงขี้ต้มพร้อม <laughs> เอ้ยตายตายบ่มื้อนี้เขาบ่ทันได้เด้อเนาะ เอามาตัวไปไหนเฮ้ยตัวนั้นมัน เฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงนะ ตัวนี้ไล่ไปไหนนี่ พี่สาวนี่ ไล่ไปไหนของไผ่ อุ้ย
ได้บ่
ผู้น้อย
หาเบอร์รี่บ่ พันหนึ่ง สามพันสามไหน
นี่สีโค้งสุดเกินพี่น้องเห็นปะ
พันว่า สองหมื่นพัน
นี่นี่นี่ ภาษางัวเรียกว่าตำต้นตะนีงัวสีโค้งรุดสีโค้งสุดนี่ น้อยไล่ไปไหนตัวนี้ เอาจากพัน
จับไปเขา
ก็บอกสิบอกราคาบ่เขาซื้อบ้านซ้ำนี่
เขาว่าสองหมื่น
หมื่นเดียวตัวนี้หมื่นเดียว มือบ้านเขาขายกันประมาณหมื่นสองเด้ บ่มัน นี่มันมีตัวนี้นี่ เออ หมื่นเดียวพี่น้องแต่ว่าถ้าบ่ตีเด้ บ่ตีซื้อไปขุนสบายเลยเนาะ ซื้อไปเป็นเนื้อไหม เอา มานบ่
ปุ๋ยอยู่ร้านได้ปุ๋ย
ฮะ
ปุ๋ยอยู่อันนี้
เจ้าลายบ่
มันสิบสิบ
สิบสอบบ่ เสียไปเสียไปส่งใส่
ไปยโสอยู่บ่
โอ้ย <laughs> ตามเคแล้วไปแล้วมันขนไปใส่บ่คุ้ม
มันมีรถแกง่วยนะก่อน
น้ออันขายง่วงเหมือนแกไปได้อยู่
โอ้ยคืออะไรมันหลาย
บ่ได้มันหลายมันหลายปุ๋ยยังขายอยู่พี่น้องครับแต่ว่าปุ๋ยมันอยู่อุทุมพรนี่
ราราศีพญาราศี
ราศี
ของร้านของเจ้า
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาเอา
ตัวตัวนี้บ้านน้องเจ้าก็อาจจอบ
จอบบ่พระเจ้าจอบบ่
นี่เออจอบอยู่นี่
บ่บ่แม่นบ่แม่นอยู่ลานสง่า เออเพิ่น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหา
โทรหากันเอามีเบอร์เนาะ
นี่เดี๋ยว
ครับ
แค่ทางง่วง
เออ
ลองเลยเลย
แชร์มาแชร์มา
ครับ
ครับปุ๋ยยังขายอยู่พี่น้องครับ เอาตัวนี้หมื่นหนึ่งเพิ่นเพิ่นจับให้ อุ้ย
มันมีบทสวนนี่ไงวันเขาเลย
เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ เอ้าหมอนี่ <laughs> เหี่ยว มีหยังคือเหี่ยวด้นแถมตัวนี้แหม <laughs> แม่ลูกบ่ หลายปานใด เศร้าหาแม่บักใหญ่ยังพี่น้องลูกอุ้ยลูกงามแน่นออ้ายน้อ เอาพี่น้องครับ ลูกมันจะเดือนอะไร ได้เจ็ดเดือนกว่าเนาะ แม่นี่เฟียมใหญ่แม่มีลูกมาแล้วตัวแรกที่นี่เนาะ เอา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 ขี่ไปหมดแล้วเว้ย สองสองหมื่นห้า <coughs> อุ้ยแม่หมกใหญ่เลยพี่น้องครับสองหมื่นห้า โอ้ลูกมันงามเด้อพี่น้อง ลูกมันไหลไปไหน แบ่งลูกไป หมื่นหกหกพัน
เออเราขายแล้ว
ยังไม่ต้องขาย สองหมื่นห้า
จับมาเลย
สองหมื่นห้า สองตัว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเท่าไหร่ก็ถามนั่น
สองหมื่นพัน
สองหมื่นพัน <laughs> มันซื้อเต็มคอแล้วมันก็เตือกที่ซื้ออยู่ในซอยเนาะสองหมื่นห้าเอาเอา เอ
เดี๋ยวยังไงไปนั่ง
อย่างจนเหือแตกพวกนี้ เอาสองหมื่นห้าเด้อเดี๋ยวผมจะสิท้ายเอาคลิปยาวๆให้ลงให้พี่น้องเบิ่งเศร้าหา ลูกเจ็ดเดือนก็แล้วว่า
บักดำเจ็ดบาท บักดำเจ็ดบาท
ลูกเจ็ดเดือนกว่า
ปลานี่ปลา
สองหมื่นพันเห็นปะ ประมาณนั้นล่ะมันตัวใหญ่ เมื่อวานเขาก็ขายซ้ำนี่แหละแม่มันขึ้นแล้วนะ ลูกมันนี่หกพันเห็นปะ เบอร์มาใส่ไว้ลูก
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
สองสองสี่สาม
สองสองสี่สามสองหมื่นห้าครับ แต่มันแยกนี่แม่มันสองหมื่นพันเห็นปะ เบิ่งตัวหน่อยงามกันเว้ย เอาหลายๆตอนนี่พี่น้อง
ครับสาวน้อยแยกแม่
จักเดือนเหรอ
ประมาณเจ็ดเดือน
โอ้ยตัวนี้งามแฮงว่ะ คอตัวเมื่อกี้เลยเท่าใด
สองพันครับ
หมื่นสองบ่ หมื่นสอง มันลูกบึกใดคือ
นี่บ่ฮู้เลยครับบอกไปกับญาติคิด
เนาะ ลูกเจ็ดเดือนกว่า ผมว่าไหนเป็นลูกบึกสามหนึ่งว่ะบึกหน้าตามันเด้อ หมื่นหมื่นหมื่นสองพันเนาะ
สองพันมารับเองเลยครับผู้ใดมักงัวน้อย ก็ได้ห้องผ่านหลายครับ
งวหน่อย คือคืออยู่ตัวนี้ มารับเองนี่เนาะ ไปส่งกับไปใกล้กับตัวเพิ่มเลยเนาะ
ครับ
เอา
เพราะว่าบ่ได้
เจ็ดเดือนกลัวลูกน่าจะเป็นสามหนึ่งพี่น้อง
สี่สิบห้าสิบโลส่งได้อยู่ครับ
แล้วนี่ได้
ร้อยโลมันสิขาดทุน
สีสะเกตได้อยู่ เบอร์มาใส่แล้วเบอร์มาใส่แล้ว เลขเลขเลข
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสามครับ
หนึ่งเก้าสามสาม โทรมาได้พี่น้องครับเดี๋ยวสิลงให้เลย
ไปมาของงานครับ
<coughs> โอ้ยจมไปหนึ่งจม
เหนียวตลอด
โอ้ย <laughs> จะได้ถอดเกือบยางเลย <laughs> เออ โอ้ สายเหนื่อยเลยเว้ยขาวอะไรไปไหนสีขาวนี่ มึงแก๊ก เอาตัวบ้างบ้านตัวเด็กขายอะไรเลย ตัวบ้างบ้านทั้งสี่เขาขายมันประมาณนั่นแหละ มันซื้อเต็มคอกเรา เต็มคอกเลยมันเศร้าซื้อมันย่างเกลือกว่าเท่านี้สองหมื่นห้าตัวผู้เล่มันย่างสิละเมื่อวานมันซื้อ เฒ่าแก่จากต่างประเทศมาซื้อหลายเมื่อวานนะ ประเทศนี้มันนั่งอยู่ศาลากำลังบุญมันบอกว่าซื้อเลยเด้เมื่อยมันวะ <laughs> เต็มคอกแล้วมันวะ รถออกเมื่อวานประมาณสี่คันนะเอา แน่นๆเลยเศร้าหาเล่เด้อพี่น้องครับ เอาประมาณนี้ครับ เศร้าห้าเศร้าห้าเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเดียวยาวจะลงไหนแล้วพี่น้องเด้อ อุ้ย ปึ๊บอุ้ย
ยังมาพวกเขา
ของมาแจกแจกเด้อแจกราศีสไล สองหมื่นห้า โอ้โหโอ้ ฮึบฮึบฮึบโอ้ ฮึบฮึบมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเดี๋ยวของไผ่เป็นไผ่ไปที่นี่มู เอาวันย้อนแสงหนึ่งพี่น้องจะเบิ่งเอาเว้ยทนเบิ่งเอาหน่อยนึงเนี่ย ตัวนี้นานาสิบ่รอดดอกเศร้าหาเนี่ยว่ารถยังลงบ่ได้อยู่หลายเติบพี่น้องครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวซาซาอยู่
เหนือโค้ง วันนี้เขาเชิญว่ามองตลาดหุ้นต่อพี่น้องมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอา จุ่งควงกันไปควงกันมา แจ็คร้อยล้าน งัวโค้งตัวไหนไปไหนเฮ้ย งัวโค้งตัว
สองหมื่นกว่า
สองตัว ผมก็จะเอามาก่อน เอามาแจกเขาต่ออยู่พี่น้องบอไปขอเบอร์ให้เด้แจกราศี เศร้าหาตัวเมื่อกี้นะ เอาถอยมาก่อน ได้ละคนใหญ่ยังเจ้าลูกแม่แม่ลูกบ่
หลวงไทยเหรอ
แม่โค้งอะไรบันได
ในโค้งสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทพี่น้อง เอาอีนี่สิเตะได้นี่ หมื่นสี่ แยกลูกไปครับ ติดติดลมแห้งพี่น้องมื้อนี้ งวดงวดราศีบ่
ยังซุ่ม
ยังชุ่มบ่ มีเบอร์บ่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง ผู้ใหญ่มาบ่ผู้
ขอทางเลย ทางหน่อยครับ
อ้าวได้เยอะไหมเท่าแก่เมื่อวานได้เยอะไหม
เมื่อวานเต็มไปเลยครับ
เต็มลำเลยใช่ไหมไปลำหนึ่งแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
เหลือเหลือเหลือกี่ลำวันนี้
วันนี้ไม่ได้หลำวันนี้สิบประตูมั้ง
อ๋อ เจ้าแก่เมื่อมันสื่อไปลำหนึ่งนะพี่น้องครับ อ่ามันต่ออยู่ เจ้าแก่หูกันหมดตลาดครับพี่น้องเอ้า ตัวผู้หน่อยทั้งหญิงเท่าไหร่สักพัน ขายล่ะ
บ่ครับ
ตัวเดียวนี่บ่ เมตรสามสิบอุ้ย ตัวผู้หน่อยเอาไปขนได้ ทายยากนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อมันอยู่มันอยู่มอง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 ติดลมนะ เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นเดียวเนาะเอา หมื่นเดียวหมื่นเดียวหมื่นเดียวง้อขุนง้อขุนไทยขุน เอาเบอร์ใหม่ผมไม่เล่าเบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
สามแปดแปดศูนย์
สามแปดแปดศูนย์เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ออกมาทางนี้ก่อน เอ้ยเมื่อวานตัวเสนอเขาขายประมาณหมื่นสองเด้ หมื่นหมื่นเอ็ดหมื่นสองหมื่นเด้เขาซื้อกันเต็มเต็มลำแล้วนั่น แต่ว่าที่นี่มันเขาเต็มลำเขากลับหนีไปแล้ว ขันมาว่าเด็กขายแต่ว่าต้นว่านเขาขายหมื่นเอ็ดถึงหมื่นสองนี่ผมถามแล้วซ้ำนี่เด้ แต่ตอนนี้มันมือนี้มันมันเศร้าเนาะ มันอิ่มแล้วเต็มลำขนไปบุ้ยตั้งสิบล้อ ต้องมาเบิ่งหมู่บ้านเด้อครับจังสมมุติว่ามันมันขายอย่างไรกันหมู่บ้าน ต้นละหมื่นก็เวลาขายแท้ๆก็สิประมาณเก้าพัน ต้นนี้เด้อต้นต้นนี้ก็สิประมาณ รอดหมื่นบ่ นานหมู่บ้านจะมาจะเลยขายหมื่นสองเด้ จะมามาหัวเนาะว่าเนาะ หมู่บ้านเขาซื้อกันต้นละหมื่นสองเด้อพี่น้องซ้ำนี่เด้อ แต่ว่าที่นี่ก็ให้รอดหมื่นว่าที่นี่ น่ะเจ๋แล้วเท่าไหร่ก่อน โอ้ย <laughs> เดี๋ยวยากก่อนหาหม่องมันบ่ติดลมก่อนนี่นี่นี่เบิ่งตัวผิวล่ะ เอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อผมบางเทื่อผมก็บ่ได้ขอเบอร์ให้ได้เพราะว่าบางเทื่อเราขายสนามนะ สิถ่ายเฉพาะงัว อุ้ยนั่นๆๆเฮ้ยนั่นๆ เออปล่อยเลยปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยเชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือก เอา ผู้เฒ่าหน่อยเอาผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็มาครับมีจุ้งกันพูดแล้วเว้ย บ่พี่น้องครับ
มันสิ
เออเอาเอาเพิ่นเพิ่น
แน่มึงมันเนี่ย
สามโตแล้วเว้ยเด้อ เขาให้ราคายังไงบ่คุณอ้วนสิ
มันจะมีราคาครับ
โอ้มันน่าจะเต็มรถเนาะ ตัวตัวเท่าใดโค้งสิ
ตัวนี้สองหมื่นเอ็ด
ตัวดำสองหมื่น
สองหมื่นเอ็ด
เล่เท่าใด
เอ็ดสิบเก้า
เล่สิบเก้ากับสองหมื่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บโอ้ยังใหญ่สุดน้อยนะ สองหมื่นกับสิบเก้า แล้วต้นนั้นน้อยๆตอนไหนของไผตอนนั้น ของเพิ่นล่ะ นี่ดิ
พูดครับ
โอ้
เก้าพัน
เก้าพันเขาให้รอดหมื่นเลยเนาะ
เขาเจ้าห้องห้องเก้าพันหาซื่อ
เขาห้อง อืมต้นแม่น้อย งัวเนื้อตัวนี้เขาไปขุนต่อเลยพี่น้องเนาะ ขุนต่อสองหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าเอาเบอร์มาใส่ผมเร็ว มีเบอร์บ่
เบอร์ต้องไปถามผมครับเบอร์เสือไล่
โอ้เออโอเคโอเค
โทรศัพท์
โทรศัพท์ญี่ปุ่นเนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยจะออกไรบ่เลยสองตัวเอาเอาเอา เอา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 ถึงกันเลย เอาถอยเด้อถอยเด้อทีนี้ออกมาทั้งพี่แล้วทีนี้ ออกมาพี่ออกมาพี่เราถอยก่อน ถอยมันยังเลยออกมาแล้วออกมาพี่แล้ว เอามาตั้งรักเลย ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ต้องยังยังสิเอาสองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า <laughs> ถามว่าเอาเมื่อสองหมื่นเท่าไหร่ เอา เวียดเพื่อนน้องสองหมื่นห้าเวียดเนี่ยสองหมื่นเด้อเห็นปะ <laughs> โอ้ยมันต่อลงมาประมาณจากเปอร์เซ็นต์วะสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยได้นะ ห้องห้องเพื่อต่อนั่นแหละครับพี่น้องครับ งัวเนื้อผมสิบ่ค่อยได้ขอเบอร์ให้พี่น้องผมสิผมสิขอเฉพาะเบอร์ งัวงามสินะ งัวงามงัวเลี้ยง เอ้าตัวนี้เขาคือมันทายวะแม่ลูกลูกเล่ได้นี่
ไปไทยไปไทยให้เสียสาเนี่ย
เสียพญายสา ว่าขายไปแล้วตัวนี้ขายแล้วบ่ สีดว่าหันออกแล้ว เหลือแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูก โอ้ ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นห้องดีเลยพี่น้องแม่ลูกลูกแม่เอ้ยลูกเล่ มันเป็นเล่มันครับพี่น้องเพราะว่ามันมีบื้อนะ เท่าไรชีวิตอ่องเท่าไรพญายสาเท่าไร
สามสองคนว่า
สามสิบสอง สามสองหรือสองสาม
สามหมื่นสอง
<laughs>
หัวกาด หัวกาด
กัดบ่บ่เป็นเล่บ่ กัด กัดผสมเนาะ กัดมันเนาะกัดมันเนาะ กัดมันต้องสีดำในกัดมันไปนี่แม่มันต้องเป็นฟองต้องเป็นสีแดง สามสิบสองได้พี่น้องสามหมื่นสองใครอยากได้ก็ซื้อไปไว้เอาไปเลี้ยงขุนแต่ลูกมันงามเนาะ ลูกลูกประมาณสามเดือนได้อยู่ไหนนี่เนาะ สามหรือสองเดือนนี่
สี่เดือนอยู่แล้ว
แม่นบ่ เอาเอาเอากลับไปหยังกับเท่านั้นแล้ว พ่อใหญ่อามาเบอร์มาเร็วพ่อใหญ่สา เอาเบอร์มาทูวิตก็ได้ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปด ต้นนี้งามพี่น้องเลยสามสิบสอง
จะได้ลูกก็ขาย ต่อได้เยอะ
สามสามหลอดมันขายบ่ เอา สามหลอดลงมาขายอยู่พี่น้องเด้อโทรเอาเด้อได้จะลงไอ้ตัวนี้เลยครับผม เออเจอโชคดีต่อเลยได้ต่อลงมาต่อสำเวียนเลยได้นี่ <laughs> สามสิบสองกันว่าเพิ่งห้องสายสองต่อลงมาสามหมื่นหลอดขายกันว่า
ตำรวจมาป่ะเนาะ
เรามาตลาดงัวบ่ ก็ได้มาตลาดงัวมาแถวๆบ่มาบ่ โอ้ อันนั้นรับสียาขายาเท่านั้นมันเอาเดี๋ยว สิลงให้หลายตอนนะพี่น้อง ตอนเดียวบ่ลงบุ้ย ไปใช้ต่อแล้วเฮาว่าทีนี้ โอ้ยตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เฒ่าเบิดเว้ย ใจหนึ่งพี่น้อง เฒ่าคักเฒ่าว่าตัวนี้วะ เบิ่งตัวนี้หน่อยดีกว่าวะ โอ้ยตัวนี้วะ ตัวนี้มีอายุแล้วตัวนี้วะอายุหลาย ตัวนี้ก็ประมาณสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาก่อนหาก่อน ตัวนี้กับแม่นมแยกลูกไปบ้างตัวนี้นมไข่อยู่นี่ แต่ละแซม ขายมายัง โหแซมขายมาแล้วแซมห้อยแซมยังชุ่งหน่อย เละติดลมเร็วทีนี้ นี่ก็ขายแล้วครับสีสีเรียบร้อยนี่ ตัวนี้เขาขายเท่าไหร่วะนี่วะ ให้ประมาณสองสองหมื่นห้าได้อยู่พี่น้องมันจอยเอ้าคือเกือบเกือบแจ้มาแล้วครับ
วัตบเละ
ถอดยางเลย เอาบ่ได้เบิ่งช่องผมประกาศว่าว่ามันเละมันเละนะ ต้องเบิ่งช่องผมต่อว่าสิมาเพิ่นหาตอนแรงเออ ใครอยากหูเด้อพี่น้อง เกือบเจ้าขาดแท้เอา เหนียวเลยแล้วทีนี้ แล้วก็ผมก็ประกาศได้เลยว่ามันมันติดขี้ต้มยังแห้งเลย เอาเลยตัวนี้เท่าไหร่ จักบาทไอ้ เรือมันตัวนี้ตัวใด เอาเท่าใดไอ้เอาจักบาท
เศร้าหา
สองหมื่นห้า ถ้าจะมาเมื่อวานเจ้าได้ขายเด้
ฮะ
มาเมื่อวานได้ขายเวียดมันเต็มคอกแล้ว ตอนยังยังสีมาเมื่อวานมันเล็กแย่งกันสื่อเลยจักเวียดจักเวียดจักเวียดยังสื่อกันเต็มเลย พอเต็มรถแล้วมันหนีเลย
แม่นผมก็มาแต่ว่านเลย
มันประพาน จะไปอยู่เมืองใด
อยู่นี่นะ
มันให้ราคาเท่าไหร่
สองห้า
จะคือบ่ขาย
แต่ว่ามันมันก็พวกกับย่างไปนะบ่เพิ่นบ่เออว่าถ้าเพิ่นกลับมาอีกเพิ่นก็
โอ้ เดี๋ยวนะ สองหมื่นห้าตัวบอกยังพี่น้องครับ เอาเอาบ่เป็นหยังเอาสเบอร์มาใส่ผมเร็วสองหมื่นห้ามีเบอร์บ่
เบอร์
จำบ่ได้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดสองหมื่นห้าตัวบักใหญ่พี่น้องครับ โอ้เรามาบ่วะ
ไอ้ละจักบาทไอ้ สี่พันมันแพงได้ไอ้ เอาละด้วยปานท่าน ปานบักไว้ปานคุ้มขี้ย่างเนี่ยเราพอกูเลย
หัวหน้าเป้มเว้ยหมื่นหมื่นสี่บ่เฮ้ยเป้ม
น้อยยืนสี่กันเลย
หมื่นสี่พันห้า โพสีสุวรรณ ก็ให้ราคาเขาตีเนี่ยถูกย่างกันอยู่นั่นมันสวยอะไรนั่น
ทำไมยังคอยกับย่านดอกไอ้
อยู่อยู่ ว่าแต่มันต่อได้กันเนาะ ทายไประวังพี่น้องง่วงมันสิเหยียบตีน
จูงไปเดินๆเบิ่งละลูกพี่ จะว่ามันแค่ไหนถ้ามันแค่คอยจะไป
หมื่นสี่พันห้าตัวละหมื่นสี่พันห้าอุ้ยอือเขาตายขี่ขี่งัวเขาตาย
ลมปนเหมือนเลยเด้
ตัวนี้โทษเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหามงัวประเทศ
พูดจุ้งพูดแล้วเว้ย
ไปจะพาไปซื้องัวประเทศไหน
ตัวนี้ตัวบักใหญ่หนึ่งสองหมื่นห้าขายอย่างใดก็โทษเอาพี่น้องครับ เอาเบอร์มาใส่อีกรอบหนึงไงไหม เบอร์เบอร์อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดสองหมื่นห้าเอามังขายเจ้าในใจเท่าไหร่เอา สองโคขึ้นมาขายบ่
ฮะ
สองโคขึ้นมาขายบ่
บ่บ่บ่
ต้องเอาไปกลับบ่เนาะ
ครับผม
กลับดีกว่า มันบ่มันบ่ได้กำไรเนาะอ้ายเนาะงัวเจ้าเองบ่
แม่น ครับ
โอ้งัวบ้านใดอ้าย
อยู่ห้วยชัน
โอ้เอามาตัวเดียวเท่านี้บ่หลายตัวอยู่
เอามาหกตัวเหลือเหลือตัวหนึ่ง
เหลือเท่านี้ โอ้กระมานตัวเนาะกำไรมันอยู่นี่นี่เบิดได้นี่ <laughs> โอ้ยหัวท่านพี่น้องครับเอาถ่ายเล่าอย่างนะพี่น้องครับเตรียมงานเขาไปเบิ่งช่องผมเด้อเอฟโชคดีนะ โชคดี YouTube Thailand เคยเห็นอยู่เนาะ โชคดี YouTube Thailand ไปหาเบิ่งโหลดในช่องผมนะ เอาได้ยี่สิบนาทีเลยเว้ย โอ้ยติดติดติดเกือบติด นี่นะคือ โอ้พอตัวหนึ่งเว้ย